คลิปซูมเข้าซูมออกแบบนี้โมทำยังไงไปดูกันค่ะ มือใหม่หัดตัดต่อไม่อยากให้คลิปน่าเบื่อบันทึกคลิปนี้ไว้เลยค่ะ แอปที่โมใช้ทำนะคะก็คือแอป CapCut แอปนี้เลยค่ะ เข้าไปที่แอป CapCut ค่ะ กดบวกโปรเจกต์ใหม่นำเข้าวิดีโอของเราเข้ามาได้เลย วิธีการก็คือให้เรากดแตะไปที่คลิปให้ขึ้นกรอบสีขาวแบบนี้ค่ะ เราต้องการเริ่มซูมจากจุดไหนนะคะ ให้เลื่อนไม้บรรทัดไปจุดนั้นค่ะ เช่นโมต้องการเริ่มซูมจากจุดนี้ โมจะเอาไม้บรรทัดวางไว้จุดนี้ แล้วก็ไปแตะปุ่มบวกปุ่มนี้ค่ะ จะเป็นการ mark จุดนะคะ ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่คลิปของเราจะเริ่มซูม จากนั้นค่ะ ขยับไปในตำแหน่งที่เราต้องการซูมตำแหน่งนี้นะคะ ก็กดแตะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใช้สองนิ้วของเราเลยค่ะ ขยายค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ลาก แล้วก็ลากให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ จากนั้นค่ะเราจะปรับขนาดคลิปให้กลับมาที่ขนาดเดิมนะคะ แล้วก็ไป mark จุดใหม่ค่ะ ต้องการที่จุดไหนอ่าโมต้องการจุดนี้นะคะ ก็กดปุ่มบวกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ จะเป็นการ mark จุด แล้วก็ทำการย่อคลิปค่ะ ให้เป็นขนาดเดิมนะคะ แบบนี้เลย เราไปดูคลิปกันค่ะ นี่ค่ะ คลิปของเราก็จะทำการซูมแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆย่อขนาดไปที่ขนาดเดิมอีกครั้งหนึ่งแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ตัดต่อคลิปแต่งรูปผ่านโทรศัพท์แล้วมันไม่สะดวกเพราะว่านิ้วของเรามันบังนะโมแนะนำว่าให้ใช้ปากกาตัวนี้เลยค่ะ ปากกาตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งกับโทรศัพท์ Android iOS ทุกรุ่นเลยค่ะ แท็บเล็ต iPad ก็ใช้ได้ค่ะ ใครดูคลิปนี้แล้วน้ำลายแตกพิมพ์สารภาพมาใต้คอมเมนต์เลยค่ะ